อ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องแบมกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อันนี้เป็นงาน ขูดฟิลเลอร์นะครับ เสริมด้วยเพจซิลิโคนนะครับ อ่าไซส์อะไรเอ่ย ขอดูนิดนึงครับ ไซส์ M เนาะอ่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องแบมนิดนึงครับอ่าสวัสดีครับน้องแบม
สวัสดีค่ะ
จ้าเดี๋ยววันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาเนาะวันนี้ครบกำหนด ยี่สิบเอ็ด วัน
ใช่ค่ะ
ก็ทางคลินิกนัดมาเอ่อถอดแม็กตัดไหมหน้าผากนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดนึงเผื่อว่าหลายๆคนกำลังมองหาที่เสริมหน้าผากเนาะ หลังจาก จริงๆก่อนหน้านี้เคยทำอะไรกับหน้าผากมาก่อนบ้างครับ
ฉีดมาค่ะ
ฉีด ฟิลเลอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดมานานหรือยังครับ
สองปีได้แล้วค่ะ
สองปีเนาะแล้วแล้ว สองปีไปแล้วถึงตัดสินใจอยากจะเสริมด้วยเพจซิลิโคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากเสริมด้วยเพจซิลิโคน
อยากให้มันอยู่ถาวรนะคะ
คืออยากให้มันนูนถาวรไม่สลายใช่ไหมไม่งั้นต้องไปเติมหลายรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ค่ะ
แล้วเอ่อ รู้จักกับ Banana Clinic ได้ยังไงครับ
ติดตามในเพจอะค่ะ
อ่าคือเพจมันเด้งไปหาอย่างนั้นใช่ไหมแล้วมีเพื่อนทำจากที่นี่ไปก่อนไหม
นั่นนะคะใช่ ยังไม่มีค่ะ
คือรู้จักครั้งแรกกับงานเสริมหน้าผากที่ Banana Clinic นี้เลยเนาะอ่าแล้วคุณหมอเปิดแผลบริเวณไหนครับ
ค่ะ บริเวณตรงเนี้ยค่ะ
อ่านี่คือเป็นเพิ่งถอดแม็กไปเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วจริงๆแสกผมแนวนี้ไหมหรือว่าแสกกลาง
แสกกลางค่ะ
แสกกลางแต่คุณหมอจะเลือกแนวแสกผมที่เราไม่ได้แสกปกติเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เวลาเราแสกกลางปุ๊บรอยตรงนี้ก็จะหายไปนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูแผลบริเวณหน้าผากที่มีการถอดแม็กไปนะครับเป็นแผลหลังถอดทันทีนะครับ อ่า อ่าจะเห็นว่าแผลไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะเนียนแต่เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งระยะหนึ่งมันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วพอเราแสกผมเนี่ยมันยังไงมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วเนาะเราจะแสกเปิดแผลในแนวแสกผมนะครับซึ่งจะแสกซ้ายแสกขวาเราก็จะไม่เห็นรอยแผลเป็นแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวถามความรู้สึกหลังจากทำไปนิดนึงครับดูแลตัวเองยากไหมหลังจากที่เสริมหน้าผากไป
ไม่ยากค่ะ
อืม แล้วมีเอฟเฟกต์อะไรไหมการคลื่นไส้การเขียวบวมช้ำมีไหมเอ่ยหลังทำ
ไม่ค่อยมีค่ะเอฟเฟกต์ค่ะ
อืมก็ไม่ค่อยทักมาว่ามีปัญหาปัญหาเลยหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางคลินิกเราก็ยังเอ่อมีขอรูปรีวิวทุกตลอดใช่ไหมครับเพื่อจะได้ดูว่ามีเอฟเฟกต์อะไรไหมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางคลินิกดูแลดีไหมครับหลังจากทำ
ดูแลดีค่ะ
เนาะค่อนข้างสบายใจเนาะ
สบายใจค่ะ
อ่าแล้วก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีโหนกคิ้วไหมครับ
มีค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกโหนกคิ้วมันหายไปไหม
หายค่ะ
หายไปเนาะเพราะว่าคุณหมอกรอโหนกคิ้วให้ด้วยนะครับสำหรับเคสที่ มีปัญหาเรื่องผิวไม่เรียบของหน้าผากนะครับแล้วก็โหนกคิ้วทำให้ดูเป็นโครงหน้าผู้ชายหรืออาจจะดูหน้าแข็งไปอยากหวานละมุนก็ทางคุณหมอกล้วยนะครับก็จะกรอโหนกคิ้วให้ด้วยนะครับดังนั้นพอเราเสริมหน้าผากไปแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะเนียนนะครับดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ทางคลินิกก็จะเลือกขนาดซิลิโคนตามความต้องการของคนไข้จริงๆอยากได้ไซส์อะไรเคยมีมีในใจไหมอยากได้หน้าผากนูนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก่อนมารับบริการ
ตอนตอนแรกอยากได้ L อะค่ะ
อยากได้ L
ใช่
แล้วทำไมคุณหมอใส่ไซส์ M ให้
มันใส่ไม่ได้ค่ะ
<laughs> เออก็ใส่แล้วมันเป็นไงตอนนั้นจำได้ไหมคุณหมอใส่แล้วมัน
มันจะเห็นขอบอะค่ะ
เห็นขอบใช่ไหมก็คุณหมอเลยเลือกปรับขนาดให้มันเหมาะกับเราเพราะตอนนี้ก็ดูค่อนข้างที่จะเนียนมากนะครับคือเราก็อยากใส่ตามความต้องการคนไข้เนาะแต่ถ้าใส่แล้วมันมีปัญหาเนี่ยเราก็ คืออยากให้มันทำแล้วมันก็ปลอดภัยระยะยาวจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาเรื่องของขอบของซิลิโคนนะครับก็เลยเลือกที่จะเลือกไซส์ที่เหมาะกับ ความสามารถของเนื้อเราด้วยนะครับยิ่งเป็นเคสที่เคยฉีดสารมาเนี่ย เนื้อมันจะขยายไม่เหมือนกับเสริมใหม่นะครับมันก็จะมีมีพังผืดเกิดขึ้นมาด้วยเนาะคุณหมอก็จะพยายามใส่ให้แล้วแล้วใส่ไม่ได้ก็เลยปรับไซส์ลงมาเนาะโอเคแล้วมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริม
ค่ะ
ซิลิโคนบ้าง
มาที่นี่นะคะตอนนี้กำลังมีโปรอยู่ค่ะ
อ่าตอนนี้โปรโมชั่นเสริมใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับโปรรีวิวนะครับแล้วก็ทางคลินิกใช้ฟรียาทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ดูแลให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็หลังทำนี่ก็จะติดติดตามผลนะครับจนกว่าจะเนี่ยวันมาตัดไหมก็ยังขอดูรูปขอดูเอ่อว่ามีเอฟเฟกต์มีปัญหาอะไรตามทุกวันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นงานแก้งานขูดตอนนี้ของเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก สามพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าของใครมาแล้วคุณหมอประเมินว่าต้องขูดพักก่อนอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับยังไงก็อยากฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคก็ เดี๋ยวขอบคุณน้องอีฟนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะโอเคครับสวัสดีครับ